สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพล นิบุญมี ณ ชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวนี้ครับคุณผู้ฟังก็ยังมีการประชาสัมพันธ์เรื่องการเฝ้าระมัดระวังในส่วนของฟ้าฝนคะนองในหลายพื้นที่ครับคุณผู้ฟังบางพื้นที่เองอาจจะมีฝนตกหนักนะครับรวมไปถึงกรุงเทพมหานครนะครับอาจจะเกิดน้ำท่วมขังแล้วก็น้ำท่วมในบางพื้นที่ครับก็ระมัดระวังนะครับติดตามข่าวสารนะครับสภาพภูมิอากาศแล้วก็พยากรณ์อากาศด้วยทุกวันนะครับคุณผู้ฟังก่อนที่จะเดินทางออกไปทำงานในทุกๆเช้าหรือว่าก่อนในช่วงเย็นเองหลังเลิกงานเองเนี่ยก็ตรวจเช็คสภาพอากาศนะครับก่อนกลับบ้านนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อการใช้ท้องถนนนะครับร่วมกันกับผู้ขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์เองหรือว่ารถยนต์เองเนี่ยก็ควรระมัดระวังในการใช้ถนนร่วมกันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ความปลอดภัยต่อตัวท่านเองเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงการประชาสัมพันธ์เรื่องโควิด -19 หรือว่าฝีดาษลิงครับคุณผู้ฟังการป้องกันในการสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างนะครับแล้วก็หากมีการสัมผัสในกลุ่มเสี่ยงนะครับควรหมั่นล้างมือแล้วก็ทำความสะอาดในจุดสัมผัสเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็ไม่ให้ติดเชื้อในส่วนของโควิด -19 แล้วก็ไข้ฝีดาษลิงนะครับคุณผู้ฟังอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่มากับในส่วนของฝนนะครับนั่นก็คือโรคไข้หวัดนะครับหรือว่าโรคหวัดนั่นเองซึ่งสิ่งนี้เองเนี่ยหลายๆคนนะครับถ้ามีอาการภูมิแพ้หรือว่าภูมิคุ้มกันที่ต่ำนะครับก็อาจจะทำให้ไม่สบายได้ง่ายนะครับคุณฟังหมั่นตรวจเช็คสุขภาพร่างกายแล้วก็รักษาสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ห่างไกลต่อโรคอีกเช่นเดียวกันนะครับเรามาพูดถึงในส่วนของรายละเอียดของข่าวกันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของกรมการจัดหางานนะครับที่มีการพูดถึงในส่วนของแพลตฟอร์มไทยมีงานทำนะครับที่มีการเชื่อมโยงตำแหน่งงานของทางภาครัฐและเอกชนพร้อมให้บริการนะครับพี่น้องประชาชนผ่านระบบ e-service ทางด้านของกระทรวงแรงงานเองเดินหน้าเชื่อมโยงข้อมูลตำแหน่งงานภาครัฐและเอกชนขับเคลื่อนระบบบริการช่วยเหลือผู้ว่างงานเข้าสู่ระบบตลาดแรงงานสะดวกง่ายนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผ่านทางระบบไทยมีงานทำทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยนะครับว่าในปี 2565 นี้นะครับคุณผู้ฟังกระทรวงแรงงานเองเนี่ยมีเป้าหมายในการขับเคลื่อนงานบริการ Agenda ระบบช่วยเหลือผู้ว่างงานให้กลับเข้าสู่ระบบตลาดแรงงานโดยมีทางด้านของกรมการจัดหางานนะครับเป็นหน่วยงานผู้รับผิดชอบหลักในการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่ว่างงานสามารถใช้บริการหางานได้อย่างสะดวกสบายและสามารถรับความช่วยเหลือนะครับผ่านระบบออนไลน์ได้ ซึ่งจะเป็นการประหยัดระยะเวลาครับคุณผู้ฟังลดภาระของพี่น้องประชาชนลดความซับซ้อนนะครับของข้อมูลเพื่อเป็นการรับบริการของทางภาครัฐโดยระบบนะครับบริการตรงนี้เนี่ยจะครอบคลุมตั้งแต่การแจ้งนะครับว่ามีการว่างงานและขอรับสิทธิต่างๆจากการว่างงานการฝึกอบรมนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาฝีมือการจัดหาแรงงานใหม่จับคู่นะครับแมทชิ่งผู้ว่างงานนะครับกับแรงงานจากการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับบนแพลตฟอร์มไทยมีงานทำและระบบนะครับบริการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นเองสำหรับในส่วนของการช่วยเหลือนะครับผู้ว่างงานให้กลับมามีงานทำหรือว่าอยู่ในตลาดแรงงานนะครับเป็น1ใน12งานบริการนะครับตามแนวทางการขับเคลื่อนให้บริการพี่น้องประชาชนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ตามมติของทางครม.ในช่วงที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นการผ่านแผนงานและก็แผนปฏิรูปประเทศนะครับภายใต้นโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและกระทรวงแรงงานนะครับซึ่งได้มีการกำกับดูแลโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับที่กำหนดให้เป็นโรดแมพงานบริการอเจนดาบนระบบช่วยเหลือผู้ว่างงานระหว่างในปีงบประมาณ 2565 จนถึง 2567 นั่นเองโดยตรงนี้นะครับก็มีการสำเร็จไปแล้วในส่วนหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับในส่วนของกระทรวงแรงงานเท่านั้นแต่จะมีการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับกับหน่วยงานทางด้านของการศึกษาสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพหน่วยงานทางด้านอุตสาหกรรมสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลและฐานข้อมูลเอกชนนะครับด้านการจัดหางานอย่างน้อย3แห่งนะครับเพื่อเป็นการกำหนดทิศทางด้านการพัฒนากำลังแรงงานตลาดแรงงานและการพัฒนาทักษะฝีมือต่างๆนั่นเองทางด้านของนายไพโรจน์โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวต่อนะครับว่าแพลตฟอร์มไทยมีงานทำนะครับทำขึ้นเพื่อที่จะเป็นการพัฒนานะครับโดยทางด้านของกรมการจัดหางานเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่มีการพัฒนาขึ้นสำหรับคนหางานทำนะครับที่กำลังมองหางานที่เหมาะสมกับตนเองโดยรวบรวมตำแหน่งงานจากทางภาครัฐและเอกชนและตำแหน่งงานจากบริษัทจัดหางานชั้นนำนะครับไว้หลายตำแหน่งเพื่อเป็นการหางานและสามารถค้นหาข้อมูลตำแหน่งงานที่เหมาะสมกับตนเองให้ได้มากที่สุดโดยการแมทชิ่งตำแหน่งงานด้วยความรู้ความสามารถและทักษะที่มีอยู่อีกทั้งนะครับยังมีการให้บริการสำหรับนายจ้างสถานประกอบการที่ต้องการประกาศรับสมัครนะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายและก็ไม่เสียค่าบริการนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการรวบรวมนะครับหลักสูตรฝึกอบรมนะครับทั้งในระยะสั้นและระยะยาวของหน่วยงานต่างๆไว้ในการให้บริการพี่น้องประชาชนอีกด้วยสำหรับในส่วนของการใช้แพลตฟอร์มตรงนี้นะครับก็สามารถใช้บริการผ่านระบบออนไลน์และบนแพลตฟอร์มไทยมีงานทำซึ่งให้บริการทั้งทางเว็บแอปพลิเคชันแล้วก็ในส่วนของทางเว็บไซต์นะครับผ่านทาง mobile application หรือถ้าหากว่าใครมีข้อมูลหรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับคุณผู้ฟังก็สามารถสอบถามได้ทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดนะครับแล้วก็สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครทั้ง10เขตนะครับคุณผู้ฟังหรือว่าทางสายด่วนของกระทรวงแรงงาน1506กด2และสายด่วนกรมการจัดหางานนะครับที่1694นั่นเอง ใครที่กำลังมองหางานนะครับหรือว่าใครที่กำลังศึกษาอยู่ครับว่าตัวเองเนี่ยสนใจในการทำงานด้านไหนหรือว่าสถานประกอบกิจการต่างๆนายจ้างเนี่ยก็สามารถลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับจะได้มีแรงงานที่ตอบโจทย์ต่อความต้องการของตัวท่านเองแล้วก็การมีงานทำของแรงงานต่างๆเนี่ยจะได้ตรงจุดนะครับเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของท่านเนี่ยได้แรงงานที่มีคุณภาพแล้วก็แรงงานที่มีทักษะฝีมือที่ดีในการพัฒนาธุรกิจต่อไปนะครับในส่วนของสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมครับคุณผู้ฟังที่ได้มีการเผยในส่วนของ MPI นะครับ6เดือนแรกในช่วงที่ผ่านมาของปี 2515 นะครับก็ได้มีการขยายตัว 0.48 นะครับคุณผู้ฟังได้อานิสงส์นะครับจากการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวในการหนุนอุตสาหกรรมนะครับน้ำมันปิโตรเลียมและอุตสาหกรรมสิ่งทอที่มีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องทางด้านของกระทรวงอุตสาหกรรมครับคุณผู้ฟังได้มีการเผยดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมในครึ่งปีแรกที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟังขยายตัวร้อยละ 0.48 เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันในปีที่ผ่านมาตอบรับนะครับกับสถานการณ์การผลิตกลับมาฟื้นตัวหลังจากรัฐบาลนะครับเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับพร้อมผ่อนคลายมาตรการต่างๆจากโควิด -19 หนุนกำลังการบริโภคนะครับแล้วก็ในส่วนของพี่น้องประชาชนและกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจนะครับก็มีการทยอยฟื้นตัวมาอีกเช่นเดียวกันสะท้อนให้เห็นนะครับจากภาคอุตสาหกรรมน้ำมันปิโตรเลียมขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นเดือนที่ 9 รวมทั้งนะครับได้รับอานิสงส์นะครับจากค่าเงินบาทอ่อนส่งผลให้อุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มนะครับขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นเดือนที่ 16ด้านสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเองนะครับก็มีการเผยปริมาณการนะครับในส่วนของดัชนีเองเนี่ยในปี 2515 ขยายตัวร้อยละ 1.5 ถึง 2.5 และ GDP นะครับภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 2.0 และ 3.0 นั่นเองทางด้านของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมเปิดเผยนะครับว่าสถานการณ์การผลิตภาคอุตสาหกรรมกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งนะครับหลังจากที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้มีการผ่อนคลายมาตรการควบคุมต่างๆครับคุณผู้ฟังโดยเฉพาะมาตรการในการเปิดประเทศส่งผลให้การบริโภคนะครับในประเทศเนี่ยปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องมีการสั่งซื้อแล้วก็มีการเพิ่มกำลังการผลิตในภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องเพิ่มมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงนะครับการอ่อนค่านะครับของเงินบาทนะครับช่วยสนับสนุนให้การส่งออกขยายตัวโดยเฉพาะนะครับในอุตสาหกรรมอาหารของไทยนะครับที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องท่ามกลางวิกฤตความมั่นคงนะครับทางอาหารของโลกคาดว่านะครับคุณผู้ฟังการส่งออกอาหารแปรรูปเนี่ยจะสามารถสร้างรายได้และสร้างมูลค่ากว่า 1.3 ล้านล้านบาทเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟังและจะเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยสำหรับภาพรวมดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมใน 6 เดือนแรกในปี 2515 ที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟังขยายตัวร้อยละ 0.48 ขณะที่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟังอยู่ในระดับทรงตัวและอัตราการใช้กำลังการผลิตนะครับ 6 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ระดับที่ 63.8 เลยทีเดียว ทั้งนี้นะครับคาดการณ์ว่าดัชนี MPI นะครับในครึ่งปีหลังเนี่ยมีแนวโน้มในการปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนั่นเอง ทางด้านของรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมกล่าวต่ออีกนะครับว่าดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมเดือนมิถุนายนนะครับอยู่ที่ระดับ 98.05 และอัตราการใช้การผลิตอยู่ที่ร้อยละ 62.4 โดยทางสสอ.นะครับได้มีการประมาณการดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมนะครับในปี 2515 ขยายตัวร้อยละ 1.5 ถึง 2.5 และ GDP นะครับของภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 2.0 ถึง 3.0 จากการบริโภคในประเทศส่งสัญญาณในการปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากภาครัฐนะครับเริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆโดยเฉพาะนะครับมาตรการในการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแบบเต็มรูปแบบประกอบกับนะครับประชาชนสามารถออกมาใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันและบริโภคตามปกติมากกว่าเดิมการดำเนินกิจการทางด้านเศรษฐกิจนะครับก็ทยอยฟื้นตัวมาอีกเช่นเดียวกันนะครับสะท้อนให้เห็นนะครับจากภาคอุตสาหกรรมน้ำมันปิโตรเลียมที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นเดือนที่9ติดต่อกันนะครับคุณผู้ฟังรวมไปถึงนะครับอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องนะครับกับการท่องเที่ยวขยายตัวดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านยานยนต์เครื่องประดับอัญมณีรองเท้ากระเป๋าและเบียร์หรือว่าเครื่องดื่มนั่นเองรวมไปถึงนะครับการอ่อนค่าของเงินบาทนะครับที่ส่งผลดีต่อภาคอุตสาหกรรมในการส่งออกทำให้สินค้าไทยนะครับสามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนที่16ติดต่อกันครับคุณผู้ฟังจากความต้องการนะครับที่เพิ่มมากขึ้นทั้งในและต่างประเทศครับคุณผู้ฟังรวมไปถึงเนี่ยอุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์เองหรือว่าอุตสาหกรรมเครื่องปรับอากาศนะครับที่มีการส่งออกขยายตัวเพิ่มขึ้นอีกเช่นเดียวกันสำหรับในส่วนของสถานการณ์เศรษฐกิจอุตสาหกรรมของไทยนะครับที่เริ่มส่งสัญญาณเฝ้าระวังนะครับโดยทางสสอ.เนี่ยใช้เครื่องมือระดับเตือนภัยด้านเศรษฐกิจอุตสาหกรรมไทยในการคำนวณนะครับพบว่าภาพรวมเศรษฐกิจไทยใน 1-2 เดือนข้างหน้าครับปัจจัยภายในประเทศยังขยายตัวอย่างต่อเนื่องอุปสงค์ในประเทศนะครับทยอยฟื้นตัวความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมปรับตัวดีขึ้นจากการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวและปลดล็อกมาตรการของโควิด -19 ความเชื่อมั่นนะครับทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าธุรกิจเนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในขณะที่ปัจจัยต่างประเทศนะครับเริ่มส่งผลกระทบประเทศคู่ค้านะครับประสบกับปัญหาค่าเงินเฟ้อส่งผลนะครับให้คำสั่งซื้อชะลอตัวลงทั้งนี้นะครับต้องจับตาดูสถานการณ์การขึ้นอัตราดอกเบี้ยความขัดแย้งนะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนยังคงมีการยืดเยื้อสภาพเศรษฐกิจโลกนะครับถดถอยและปัญหาในการขาดแคลนอุปทานที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกรวมไปถึงนะครับวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศกำลังพัฒนาใน เอเชียหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นศรีลังกาเมียนมาและลาวอาจจะส่งผลกระทบต่อการค้าระหว่างประเทศและการลงทุนของไทยได้นะครับ สำหรับในส่วนของอุตสาหกรรมหลักนะครับที่มีดัชนีผลผลิตเป็นบวกในช่วงของเดือนมิถุนายนนะครับเมื่อเทียบกันกับในปีที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟังซึ่งอันดับที่1นะครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือน้ำมันปิโตรเลียมขยายตัวเพิ่มขึ้นจากในปีเดียวกันนะครับร้อยละ 18.5 จากผลิตภัณฑ์น้ำมันดีเซลหมุนเร็วน้ำมันเครื่องบินน้ำมันเบนซินน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 เป็นหลักหลังการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวนะครับการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแบบเต็มรูปแบบและการผ่อนคลายมาตรการจากโควิด -19 นั่นเองในส่วนที่2ครับคุณฟังเรื่องเครื่องปรับอากาศขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับจากในช่วงเดียวกันในปีที่ผ่านมาถึงร้อยละ 21.2 จากการขยายตัวของตลาดในการส่งออกเป็นหลักโดยเฉพาะการฟื้นตัวของทางเศรษฐกิจนะครับของประเทศคู่ค้าอย่างสหรัฐอเมริกายูโรโซนนะครับประกอบกับนะครับภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงปล่อยหรือว่ามีอากาศแปรปรวนนะครับและมีอุณหภูมิค่อนข้างที่สูงขึ้นในหลายประเทศส่งผลให้มีการสั่งซื้อเพิ่มเติมนั่นเอง ในส่วนที่3นะครับในเรื่องของยานยนต์ครับคุณผู้ฟังขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับจากในช่วงเดียวกันในปีที่ผ่านมาร้อยละ 4.2 จากผลิตภัณฑ์รถบรรทุกปิกอัพเป็นหลักนะครับเนื่องจากนะครับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศนะครับหลังจากการผ่อนคลายหรือว่าผ่อนมาตรการต่างๆของโควิด -19 รวมไปถึงนะครับการเร่งผลิตเพื่อเป็นการส่งมอบตามคำสั่งซื้อนั่นเองทางด้านของ beverage หรือว่าทางด้านของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เบียร์เองเนี่ยขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับอีกเช่นเดียวกันนะครับถึงร้อยละ 27.03 โดยได้มีการเร่งผลิตนะครับเพื่อรองรับความต้องการของตลาดตัวแทนจำหน่ายและร้านอาหารหรือว่าร้านค้านะครับสำหรับการเก็บสต็อกก่อนที่ผู้ผลิตนะครับจะปรับขึ้นราคาสินค้านั่นเองด้านของปุ๋ยเคมีครับคุณผู้ฟังขยายตัวเพิ่มขึ้นอีกเช่นเดียวกันถึงร้อยละ 31.9 โดยมีการสั่งซื้ออย่างต่อเนื่องครับหลังจากปริมาณฝนเนี่ยมากเพียงพอสำหรับการเพาะปลูกรวมไปถึงนะครับราคาพืชผลผลิตนะครับที่มีความสำคัญแล้วก็มีการปรับราคาที่ค่อนข้างสูงขึ้นอีกเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังการศึกษาข้อมูลดัชนีต่างๆแล้วก็ค่าต้นทุนการผลิตเนี่ยก็ต้องมีการติดตามผลอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้ราคาต้นทุนหรือว่าการผลิตของท่านเนี่ยได้มีการคงตัวแล้วก็ได้คงกำไรและรวมไปถึงนะครับการขยายธุรกิจเองเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่เราต้องมีการติดตามข่าวสารดัชนีต่างๆที่จะเป็นการส่งผลต่อภาคธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรมอีกเช่นเดียวกันทั้งนี้นะครับใครที่ฟังอยู่และอยู่ในภาคส่วนของอุตสาหกรรมในการส่งออกเนี่ยก็ควรติดตามข่าวสารนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวในประเทศเองหรือว่าข่าวต่างประเทศนะครับหรือว่าพูดคุยรับฟังจากในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวในวันนี้อีกเช่นเดียวกันก็ได้นะครับคุณผู้ฟังในส่วนข่าวต่อไปครับคุณผู้ฟังทางด้านของกรมการแพทย์เองที่ได้มีการออกมาเตือนนะครับเกี่ยวกับโรคถุงลมโป่งพองครับเกิดได้แม้ว่าไม่สูบบุหรี่นะครับคุณผู้ฟัง กรมการแพทย์โดยสถาบันโรคทรวงอกนะครับเตือนโรคถุงลมโป่งพองนะครับสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งในผู้ที่สูบบุหรี่และผู้ที่ใกล้ชิดนะครับหรือว่าผู้ที่สูดดมควันพิษอื่นๆครับเป็นระยะเวลานาน ทางด้านนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์เปิดเผยนะครับว่าโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังหรือที่มักจะเรียกกันนะครับว่าโรคถุงลมโป่งพองนะครับ มันก็คือภาวะที่ถุงลมภายในปอดนะครับมีการขยายตัวมากกว่าปกติจึงส่งผลให้พื้นที่นะครับที่เป็นผิวในปอดครับลดน้อยลง จนทำให้การหายใจเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับและส่งผลให้อวัยวะต่างๆของร่างกายเนี่ยได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้เกิดโรคดังกล่าวนะครับมากที่สุดนั่นก็คือการสูบบุหรี่ยิ่งสูบมากนะครับยิ่งมีโอกาสเป็นมากขึ้นซึ่งเกิดจากการนะครับที่เราเนี่ยสูบเองเป็นหลักนอกจากบุหรี่แล้วนะครับยังมีสารพิษอื่นๆนะครับที่สามารถทำให้เกิดโรคนี้ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นมลภาวะในอากาศนะครับตามท้องถนนนะครับหรือว่าตามโรงงานต่างๆถ้าหากสูดดมสารพิษเหล่านี้เข้าไปสู่ร่างกายเป็นระยะเวลานานนะครับอาจจะทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคได้หรืออาจจะมีความผิดปกติของปอดนะครับตั้งแต่เด็กๆจึงทำให้นะครับมีโอกาสเสี่ยงนะครับที่จะทำให้เกิดโรคนี้ได้มากกว่าบุคคลทั่วไปเลยทีเดียว ทางด้านนายแพทย์อเนกกนกศิลป์นะครับผู้อำนวยการสถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าอาการของถุงลมโป่งพองครับส่วนใหญ่นะครับมี2แบบครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือไอและอาการเหนื่อยโดยผู้ป่วยนะครับจะเริ่มมีอาการไอนะครับและมีเสมหะบ่อยๆมักจะเป็นมากในช่วงเช้าต่อมานะครับผู้ป่วยจะเริ่มมีอาการเหนื่อยหลังจากการเดินออกกำลังกายและเมื่อมีอาการมากขึ้นนะครับการทำกิจวัตรประจำวันไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำกินข้าวก็ทำให้มีอาการเหนื่อยได้อีกเช่นเดียวกันแม้ว่าจะอยู่เฉยๆเนี่ยก็อาจจะมีอาการเหนื่อยอีกเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับอาจจะพบอาการอื่นๆอีกด้วยร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการหายใจถี่หรือว่าหายใจสั้นหายใจเข้าแล้วมีเสียงวีดรู้สึกแน่นหน้าอกและก็เจ็บหน้าอกร่วมด้วยนะครับในบางรายครับคุณผู้ฟังอาจจะมีอาการเบื่ออาหารน้ำหนักลดและผอมลงมากนะครับเมื่อผู้ป่วยมีอาการรุนแรงมากจะทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูงของหลอดเลือดนะครับที่ไหลเวียนสู่ปอดส่งผลให้หัวใจนะครับห้องล่างขวาโตขึ้นทำให้เกิดภาวะหัวใจวายได้นะครับคุณผู้ฟัง สำหรับในส่วนของวิธีการในการป้องกันโรคถุงลมโป่งพองนั้นก็คือในส่วนที่1นะครับการหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ครับคุณผู้ฟังส่วนที่2นะครับหลีกเลี่ยงการอยู่ในบริเวณที่มีมลพิษฝุ่นควันจากท่อไอเสียครับส่วนที่3นั่นก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อเป็นการป้องกันตนเองเมื่อต้องเจอกับฝุ่นควันหรือว่าสารพิษที่เป็นอันตรายนั่นเองนะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคถุงลมโป่งพองนะครับคุณผู้ฟังควรดูแลสุขภาพด้วยตนเองนะครับในการหยุดสูบบุหรี่หลีกเลี่ยงการเผชิญกับมลภาวะทางอากาศพยายามอยู่ในบ้านนะครับหรือว่าในอาคารหากมีความจำเป็นที่จะต้องออกข้างนอกก็ควรสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งอีกทั้งนะครับผู้ป่วยเนี่ยควรได้รับการฉีดวัคซีนนะครับป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่และเชื้อนิวโมคอสคัสเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้อาการของโรคนะครับกำเริบขึ้นอีกนั่นเองนะครับ อย่างที่ทราบกันดีครับคุณผู้ฟังการป้องกันหรือว่าการออกกำลังกายดูแลสุขภาพของตนเองเนี่ยทุกครั้งเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ให้ความสำคัญต่อร่างกายนะครับคุณผู้ฟังทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการเช็คสุขภาพร่างกายทุกๆครั้งหรือว่าการตรวจสุขภาพประจำปีก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญการรับประทานอาหารให้เพียงพอการออกกำลังกายหรือว่าการพักผ่อนให้เพียงพอก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ห่างไกลจากโรคอีกเช่นเดียวกันนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
วัคซีนโควิด-19 จะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับประชาชน หากติดเชื้อจะลดความรุนแรงของการป่วยและการเสียชีวิต รัฐบาลได้จัดหาวัคซีนให้กับทุกคนฟรี โดยเป็นการฉีดด้วยความสมัครใจ และจะทยอยฉีดให้ตามลำดับความเสี่ยง วัคซีนเพื่อสังคมไทย สู้โควิด